สำนักงานศาลปกครองร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงจากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพบประชาชน ดำเนินรายการโดยนางสาวพรนภาบุญยฤทธิ์ สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ พบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนนะคะ ทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศค่ะ เราจะได้พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคาร ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา กับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ คุณผู้ฟังคงจะพอทราบกันนะคะว่าการนำข้อมูลใดๆที่มีลักษณะลามกอนาจารเผยแพร่หรือว่าส่งต่อผ่านเครือข่ายทางอินเทอร์เน็ตหรือสื่อออนไลน์ต่างๆค่ะเป็นความผิดและต้องรับโทษทางอาญานะคะโดยมีโทษทั้งจำทั้งปรับค่ะโดยเฉพาะหากบุคคลที่เผยแพร่หรือว่าส่งต่อข้อมูลนั้นมีสถานะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยแล้วนะคะก็อาจจะต้องรับโทษทางวินัยร่วมด้วยค่ะซึ่งโทษทางวินัยนี้นะคะก็เป็นคนละส่วนกับโทษทางอาญาแล้วก็มีกระบวนการพิจารณาความรับผิดที่แตกต่างกันออกไปค่ะดังเช่นคดีปกครองที่วันนี้เราจะนำมาพูดคุยกันค่ะเป็นพฤติการของข้าราชการรายหนึ่งที่ใช้กล้องวิดีโอของสำนักงานนั้นบันทึกภาพการร่วมเพศค่ะระหว่างแฟนของตนเองกับชายอื่นแล้วก็ต่อมาค่ะก็มีภาพหลุด เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ การเผยแพร่ตรงนี้นะคะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ของหน่วยงานด้วยในการเผยแพร่ค่ะก็เป็นเหตุให้หน่วยงานของรัฐแล้วก็บุคคลที่อยู่ในภาพนั้นได้รับความเสียหายการกระทำเช่นนี้ค่ะสำหรับข้าราชการรายนี้แล้วนะคะถือเป็นการกระทำความผิดวินัยและจะต้องได้รับโทษอย่างแน่นอนค่ะแต่ความรับผิดที่ข้าราชการรายนี้กระทำลงไปนั้นจะได้รับโทษสถานใด และมากน้อยแค่ไหนค่ะ วันนี้คุณพิณทิพย์ จิตต์พิพัฒน์ วิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองค่ะ จะนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ มาเล่าให้เราฟังกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพิณทิพย์
สวัสดีค่ะคุณเบิร์ตและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะ เบิร์ตขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ถึงการมาฟ้องคดีของบุคคลท่านนี้นะคะ ที่มาฟ้องต่อศาลปกครองค่ะ
ค่ะคดีนี้นะคะน้องเบิร์ตผู้ฟ้องคดีเนี่ยค่ะก็เป็นข้าราชการระดับชำนาญการนะคะ
ค่ะ อืม
ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการที่อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ
ค่ะ
มีคำสั่งลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการค่ะ
ค่ะ
โดยอ้างว่าผู้ฟ้องคดีกระทำการอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงค่ะ
อืม
โดยการเผยแพร่ภาพลามกอนาจาร
ค่ะ
ด้วยการท้าทายและพาหญิงสาวรายนี้
ค่ะ
ซึ่งอยู่กินกันฉันฉันสามีภรรยานะคะกับผู้ฟ้องคดีไปมีเพศสัมพันธ์กับชายอื่นค่ะ
ค่ะ อืม
ทำให้หญิงสาวรายนี้นะคะ
ค่ะ
ได้รับความเสียหายโดยผู้ฟ้องคดีได้อุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมค่ะ
ค่ะ
มาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
ซึ่งคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะคะก็เห็นว่าอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยดำเนินการเพื่อการออกคำสั่งที่พิพาทไม่สมบูรณ์ครบถ้วนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จึงมีคำวินิจฉัยอุทธรณ์ให้ยกเลิกคำสั่งดังกล่าวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ดำเนินการแก้ไขคำสั่งดังกล่าวให้ถูกต้อง
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีก็เห็นว่าคำสั่งของอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนี่นะคะเกิดจากมติของอกพกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ค่ะ
ที่มีการเพิ่มโทษจากการจากโทษลดขั้นเงินเดือนหนึ่งขั้น
อืม
เป็นโทษปลดออกจากราชการ
ค่ะ
จึงไม่เป็นธรรมแก่ผู้ฟ้องคดีค่ะจนมาถึงวันนี้นะคะที่นำคดีมาฟ้อง
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีก็ยังไม่ได้รับคำสั่งของอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ค่ะ
ฉบับใหม่
ค่ะ
จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาเพิกถอนคำสั่งลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ
ค่ะ
และคำวินิจฉัยอุทธรณ์ดังกล่าวโดยคดีนี้นะคะสามารถนำมาฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดได้เลยค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นการใช้สิทธิฟ้องคดีตามมาตราหนึ่งร้อยสิบหกวรรคสองแห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นคดีที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดตามมาตราสิบเอ็ดวงเล็บสามแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ ค่ะ แล้วในส่วนของการดำเนินการทางวินัยของคดีนี้ค่ะ ศาลได้นำหลักกฎหมายใดมาใช้ในการพิจารณาคดีบ้างคะ
ค่ะในคดีนี้นะคะ
ค่ะ
ศาลก็ได้พิจารณาตามหลักกฎหมายตามมาตราหนึ่งร้อยสองวรรคสอง
ค่ะ
แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่ในขณะนั้นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งกฎหมายเนี่ยนะคะได้บัญญัติว่าถ้าเป็นกรณีกล่าวหาว่า กระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงก็ให้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นทำการสอบสวน
ค่ะ
และในการสอบสวนนี้นะคะก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาให้ผู้ถูกฟ้องคดีทราบนะคะพร้อมทั้งสรุปพยานหลักฐานที่สนับสนุนข้อกล่าวหานั้นนะคะเท่าที่มีให้ผู้ถูกกล่าวหาทราบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยจะระบุหรือไม่ระบุชื่อพยานก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้ผู้ถูกกล่าวหาชี้แจงและนำสืบแก้ข้อกล่าวหาได้ค่ะ
ค่ะ
และในมาตราหนึ่งร้อยสองวรรคเจ็ดนะคะ ก็บัญญัติว่าหลักเกณฑ์และวิธีการที่เกี่ยวกับการสอบสวนพิจารณา กรณีที่ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามวรรคสองนะคะ
ค่ะ
ก็ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกพ
อื
ประกอบกับ
ม
ข้อสิบสี่วรรคหนึ่งของกฎกพฉบับที่สิบแปดค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ
ซึ่ง ในกฎกพดังกล่าวนะคะก็กำหนดว่า เมื่อได้พิจารณาเรื่องที่กล่าวหาและวางแนวทางการสอบสวนตามข้อหกแล้ว
ค่ะ
ให้คณะกรรมการสอบสวนเรียกผู้ถูกกล่าวหามาเพื่อแจ้ง
ค่ะ
และอธิบายข้อกล่าวหา ที่ปรากฏตามเรื่องที่กล่าวหาให้ทราบว่า ผู้ถูกกล่าวหาได้กระทำการใดเมื่อใดอย่างไรคะคุณเบิร์ต
ค่ะ แล้วผู้ถูกกล่าวหาค่ะ ก็มีสิทธิ์ที่จะให้ถ้อยคำหรือว่าชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณเบิร์ตคณะกรรมการสอบสวนนะคะก็จะต้องแจ้งด้วยว่าผู้ถูกกล่าวหานะคะ
ค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะได้รับแจ้งสรุปพยานหลักฐานที่สนับสนุนข้อกล่าวหา และมีสิทธิ์ที่จะให้ถ้อยคำหรือชี้แจงแก้ข้อกล่าวหานะคะ
ค่ะ
ตลอดจนอ้างพยานหลักฐานหรือนำพยานหลักฐานมาสืบแก้ข้อกล่าวหาได้นะคะ
ค่ะ
ตามที่ได้กำหนดไว้ในข้อสิบห้าและข้อสิบห้าวรรคหนึ่งนะคะที่กำหนดว่าเมื่อได้ดำเนินการดังกล่าวให้คณะกรรมการสอบสวนดำเนินการประชุมเพื่อพิจารณาว่ามีพยานหลักฐานใดค่ะสนับสนุนข้อกล่าวหาว่าผู้ถูกกล่าวหา
ค่ะ อืม
ได้กระทำการใดเมื่อใดอย่างไรค่ะ
ค่ะ
และเป็นความผิดวินัยในกรณีใด ตามมาตราใด หรือหย่อนความสามารถในอันที่จะปฏิบัติหน้าที่ราชการหรือบกพร่องในหน้าที่ราชการ หรือประพฤติตนไม่เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ราชการ
ค่ะ
ตามมาตราหนึ่งร้อยสิบห้าแห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้าหรือไม่อย่างไรคะคุณเบิร์ต
ค่ะ ค่ะ คุณพินทิพย์คะแล้วในการแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ จะต้องแจ้งโดยวิธีใดบ้างคะ
ค่ะในการแจ้งข้อกล่าวหานะคะคุณเบิร์ต
ค่ะ
คณะกรรมการนะคะ จะต้องเรียกผู้ถูกกล่าวหามาพบ เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาค่ะ
อืม ค่ะ
โดยจะต้องระบุข้อกล่าวหาที่ปรากฏตามพยานหลักฐานนะคะว่า
ค่ะ
เป็นความผิดวินัยในกรณีใดนะคะ
ค่ะ
ตามมาตราใด
อืม
หรือหย่อนความสามารถในอันที่จะปฏิบัติหน้าที่ราชการ
ค่ะ
หรือบกพร่องในหน้าที่ราชการ
ค่ะ
หรือประพฤติตนไม่เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ราชการ
ค่ะ
นะคะตามมาตราหนึ่งร้อยสิบห้าแห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้าอย่างไรนะคะ
ค่ะ
และสรุปพยานหลักฐานที่สนับสนุนข้อกล่าวหาเท่าที่มีให้ทราบนะคะ
อืม
โดยระบุวันเวลาสถานที่และการกระทำที่มีลักษณะเป็นการสนับสนุนข้อกล่าวหาค่ะ
ค่ะ
สำหรับพยานบุคคลนะคะจะระบุหรือไม่ระบุชื่อพยานก็ได้ค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะอืม
นะคะและทีนี้ตามมาตราหนึ่งร้อยสิบห้าวรรคสองเนี่ยค่ะก็กำหนดต่อไปอีกอีกว่านะคะ
ค่ะ
การแจ้งข้อกล่าวหานะคะและสรุปพยานหลักฐานที่สนับสนุนข้อกล่าวหาตามวรรคหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ให้ทำบันทึกมีสาระสำคัญตามแบบสวสามนะคะซึ่ง
อืม
ท้ายกฎกพนี้โดยทำเป็นสองฉบับนะคะ
ค่ะ
เพื่อมอบให้ผู้ถูกกล่าวหาหนึ่งฉบับ
ค่ะ
และเก็บไว้ในสำนวนการสอบสวนหนึ่งฉบับ
ค่ะ
และให้ผู้ถูกกล่าวหานะคะลงลายมือชื่อพร้อมวันเดือนปีที่รับทราบไว้เป็นหลักฐานด้วยค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ แล้วการยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาค่ะ จะต้องยื่นภายในระยะเวลากี่วันคะ
ค่ะตามมาตราหนึ่งร้อยสิบห้าวรรคสามนะคะ
ค่ะ
ก็กำหนดไว้ว่าเมื่อดำเนินการดังกล่าวแล้วนะคะก็ให้คณะกรรมการสอบสวนถามผู้ถูกกล่าวหาค่ะว่า
ค่ะ
จะยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาเป็นหนังสือหรือไม่นะคะ
อืม
ถ้าผู้ถูกกล่าวหาประสงค์จะยื่นคำชี้แจงเป็นหนังสือ
ค่ะ
ก็ให้คณะกรรมการสอบสวนให้โอกาสผู้ถูกกล่าวหาค่ะยื่นคำชี้แจงภายในเวลาอันสมควรค่ะ
ค่ะ
แต่อย่างช้าไม่เกินสิบห้าวันนะคะคุณเบิร์ตนับแต่วันที่ได้รับทราบข้อกล่าวหานะคะและสรุปพยานหลักฐานที่สนับสนุนข้อกล่าวหานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และต้องให้โอกาสผู้ถูกกล่าวหาที่จะให้ถ้อยคำเพิ่มเติม
อืม
รวมทั้งนำสืบแก้ข้อกล่าวหาด้วยค่ะ
ค่ะ
ในกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาไม่ประสงค์จะยื่นคำชี้แจงเป็นหนังสือนะคะ
ค่ะ
ก็ให้คณะกรรมการสอบสวนนะคะดำเนินการให้ผู้ถูกกล่าวหาให้ถ้อยคำและนำสืบแก้ข้อกล่าวหาโดยเร็วค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ได้พิจารณาข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ ศาลปกครองค่ะ มีประเด็นวินิจฉัยในคดีนี้ว่าอย่างไรบ้างคะ
ค่ะในคดีนี้นะคะศาลก็มีประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยในเบื้องต้นก่อนว่าการดำเนินการทางวินัยแก่ผู้ฟ้องคดีนะคะ
ค่ะ
เป็นไปโดยถูกต้องตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กฎหมายกำหนดไว้หรือไม่ซึ่งข้อเท็จจริงก็รับฟังได้ว่าผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อสอบสวนผู้ฟ้องคดีค่ะ
ค่ะ
ในกรณีที่ถูกกล่าวหานะคะว่ากระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรง
ค่ะ
ในเรื่องที่ต้องหาคดีอาญาข้อหาเป็นธุระจัดหาไปเพื่ออนาจารซึ่งหญิง
ค่ะ
ข่มขืนใจผู้อื่น
อืม
โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายแก่ชื่อเสียงของผู้ถูกข่มขืนใจค่ะ
ค่ะ
หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเผยแพร่ภาพลามกอนาจาร
อื ม ค่ะ
โดยคณะกรรมการสอบสวนชุดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งขึ้น
ค่ะ
ก็ได้แจ้งและอธิบายข้อกล่าวหาให้ผู้ฟ้องคดีทราบค่ะ
ค่ะ
เมื่อผู้ฟ้องคดีก็ได้รับทราบและได้ให้ถ้อยคำตามบันทึกถ้อยคำของผู้ถูกกล่าวหา คณะกรรมการสอบสวนจึงได้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริง และรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ค่ะ
โดยมีการสอบสวนพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องของทั้งสองฝ่ายค่ะ
ค่ะ
และมีหนังสือแจ้งให้หญิงสาวรายนี้
ค่ะ
ผู้แจ้งความดำเนินคดีอาญากับผู้ฟ้องคดีค่ะ มาให้ถ้อยคำหรือชี้แจง แต่หญิงสาวรายนี้นะคะก็ไม่มาค่ะ
ค่ะอืม
คณะกรรมการสอบสวนก็จึงมีความเห็นเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดว่า การกระทำดังกล่าวของผู้ฟ้องคดีนะคะ
ค่ะ
ทำให้หญิงสาวรายนี้ได้รับความอับอาย
อืม
นะคะ เสียหายต่อชื่อเสียง
ค่ะ
ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง
ค่ะ
ถือได้ว่าผู้ฟ้องคดีนะคะ เป็นผู้ไม่รักษาชื่อเสียง
ค่ะ
ของตน และไม่รักษาเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการของตน
ค่ะ
มิให้เสื่อมเสียนะคะ
ค่ะ
โดยกระทำการอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่ว
ค่ะ
อันเป็นความผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรงค่ะ
ค่ะอืม
ทั้งนี้นะคะ ตามมาตรา เก้าสิบแปด วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ
ค่ะ
สมควรลงโทษ ลดขั้นเงินเดือนหนึ่งขั้นค่ะ
อืม ค่ะ แล้วคดีนี้ค่ะ เห็นว่ามีการตั้งคณะกรรมการระดับกรมขึ้นมาเพื่อสอบสวนด้วย ไม่ทราบว่าความเห็นของคณะกรรมการนั้นตรงกันไหมคะ
ไม่ตรงกันค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ
โดยคณะอนุกรรมการข้าราชการพลเรือนระดับกรมนะคะ
ค่ะ
พิจารณาแล้วเห็นว่าการกระทำของผู้ฟ้องคดีดังกล่าวนะคะ
ค่ะ
เป็นความผิดวินัยฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง
ค่ะ
ตามมาตรา เก้าสิบแปด วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
ค่ะ
จึงมีมติไม่เห็นด้วยกับโทษที่คณะกรรมการสอบสวนมีความเห็นค่ะ
ค่ะ
และคณะอนุกรรมการข้าราชการพลเรือนระดับกรมนะคะ
ค่ะ
ก็มีมติให้ลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการค่ะ
ค่ะ
อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด
อืม
ของหน่วยงานต้นสังกัดของผู้ฟ้องคดีนะคะ
ค่ะ
จึงมีคำสั่งลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการค่ะ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีก็ได้อุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวนะคะ ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมค่ะ คุณเบิร์ต
ค่ะ แล้วคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมค่ะ พิจารณาแล้วเห็นเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะคะ ก็ได้พิจารณาแล้วเห็นว่า
ค่ะ
การดำเนินการของอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ
ค่ะ
กรณีนำเรื่องการกระทำผิดวินัยของผู้ฟ้องคดี ให้คณะอนุกรรมการข้าราชการระดับกรมนะคะ พิจารณาโดยที่อธิบดีนะคะ ไม่ได้มีความเห็นว่าผู้ฟ้องคดีกระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรงหรือไม่
ค่ะ
เป็นการดำเนินการที่ไม่สมบูรณ์ครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนดค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ
คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะคะ จึงมีคำวินิจฉัยให้ยกเลิกคำสั่งลงโทษดังกล่าวค่ะ
อืม
และและนะคะ คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะคะ ก็ให้ดำเนินการให้อธิบดีกรมนะคะ ดำเนินการเสียใหม่ให้ครบถ้วนถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นนะคะอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ได้พิจารณาแล้วนะคะ แล้วก็มีความเห็นว่าผู้ฟ้องคดีค่ะกระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรงและเสนอเรื่องให้คณะอนุกรรมการระดับกรมนะคะพิจารณาค่ะพิจารณาใหม่ค่ะ
ค่ะ อืม
และคณะอนุกรรมการระดับกรมนะคะก็มีมติว่าผู้ฟ้องคดีค่ะกระทำความผิดวินัยอย่างร้ายแรงค่ะ
ค่ะ
ฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงค่ะทั้งนี้นะคะตามมาตรา เก้าสิบแปด วรรคสองแห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
ค่ะ
และให้ลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการค่ะ
ค่ะ
อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะจึงได้ยกเลิกคำสั่งเดิมและมีคำสั่งใหม่ลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการค่ะ
อืม ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีนะคะก็จึงได้อุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวนะคะต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะคะ
ค่ะ
และคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมค่ะก็มีคำวินิจฉัยให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีค่ะ
ค่ะ
กรณีดังกล่าวนะคะศาลจึงเห็นว่า กระบวนการดำเนินการทางวินัยแก่ผู้ฟ้องคดีนะคะเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กฎหมายกำหนดแล้วค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะ แล้วในส่วนของประเด็นของการกระทำความผิดว่าเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงหรือไม่ค่ะ ตรงนี้ค่ะศาลมีความเห็นอย่างไรบ้างคะ
ในประเด็นนี้นะคะคุณเบิร์ต
ค่ะ
ศาลปกครองสูงสุดนะคะก็ได้วินิจฉัยว่าการที่ผู้ฟ้องคดีนะคะได้ใช้กล้องวิดีโอของหน่วยงาน
ค่ะ
ซึ่งเป็นพัสดุครุภัณฑ์นะคะ
อืม
ที่มีไว้เพื่อประโยชน์ในราชการนะคะ
ค่ะ
ใช้บันทึกภาพการมีเพศสัมพันธ์ของชายอื่นกับคนรักของตนนะคะ
อื ม ค่ะ
โดยบันทึกภาพด้วยตนเองนะคะ
อืม
ไว้ในซีดีนะคะ
ค่ะ
แล้วนำมาเก็บไว้นั้นเมื่อผู้ฟ้องคดีรับราชการมานานและโดยตำแหน่งหน้าที่แล้วย่อมมีวุฒิภาวะหรือรู้ได้ว่าควรหรือไม่ควรกระทำการใดนะคะ
ค่ะ
และอาจคาดหมายได้ว่าหากภาพหลุดออกไปสู่สาธารณะนะคะ
ค่ะ
จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อชายอื่นและคนรักของตน
อืม
หรือมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อสังคม
ค่ะ
ซึ่งผู้ฟ้องคดีควรใช้ความระมัดระวังนะคะเป็นอย่างมาก
ค่ะ
ในการเก็บรักษาภาพไม่ให้หลุดออกไปสู่ภายนอกค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะศาลยังได้วินิจฉัยลักษณะของการกระทำอันได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าจะต้องพิจารณาถึงเกียรติของข้าราชการ
ค่ะ
และความรู้สึกของสังคมที่มีต่อการกระทำของข้าราชการผู้นั้นนะคะว่า
ค่ะ
รู้สึกรังเกียจต่อการกระทำนั้นว่าเป็นการประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง
อืม
ประกอบกับเจตนาในการกระทำนะคะ
ค่ะ
โดยคำนึงถึงพฤติการของข้าราชการผู้นั้นว่าได้กระทำการอันทำให้ข้าราชการ
อ
ได้รับืความเสื่อมเสียต่อภาพพจน์ชื่อเสียงหรือไม่นะคะคุณเบิร์ต
ม ค่ะ
รวมทั้งผลการสอบทางวินัยนะคะก็จะต้องปรากฏพยานหลักฐานชี้ชัดลงไปได้ว่า
ค่ะ
ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาค่ะ
ค่ะ ถึงแม้ว่าผู้ฟ้องคดีค่ะจะไม่ได้เป็นผู้ที่เผยแพร่ภาพเองก็ตามค่ะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการกระทำที่เสื่อมเสียเกียรติใช่ไหมคะ
ค่ะคุณเบิร์ตคะ
ค่ะ
ถึงแม้ข้อเท็จจริงนะคะจะยังรับฟังไม่ได้ว่า
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีเป็นผู้เผยแพร่ภาพดังกล่าวเองหรือไม่ก็ตามนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ตามข้อบังคับของกพนะคะว่าด้วยจรรยาบรรณของข้าราชการพลเรือนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะ
กำหนดให้ข้าราชการพลเรือนพึงเป็นผู้มีศีลธรรมอันดีนะคะ
ค่ะ
และประพฤติตนให้เหมาะสมค่ะ
ค่ะ
กับการเป็นข้าราชการ และพึงประพฤติตนให้เป็นที่เชื่อถือของบุคคลทั่วไปค่ะ การกระทำของผู้ฟ้องคดีที่ยินยอมให้คนรักของตนที่คบหาโดยเปิดเผย
อืม
มีเพศสัมพันธ์กับชายอื่น
ค่ะ
ต่อหน้าตนนะคะและบันทึกภาพเก็บไว้เนี่ย
ค่ะ อืม
และภายหลังมีการเผยแพร่ ทางอินเทอร์เน็ตโดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของสำนักงานเนี่ย
ค่ะ
แม้ไม่แน่ชัดว่าใครเป็นผู้เผยแพร่ก็ถือเป็นพฤติการที่ไม่สมควรอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการไม่รักษาชื่อเสียงและเกียรติศักดิ์
ค่ะ
ของตำแหน่งหน้าที่ราชการให้เป็นที่เลื่อมใสศรัทธา
ค่ะ
หรือให้เป็นที่เชื่อถือของประชาชนและสังคมทั่วไปค่ะ ถือว่าเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงอันเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง
ค่ะ
ตามมาตรา เก้าสิบแปด วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะก็คือมาตรา แปดสิบห้า วงเล็บสี่ แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ
ค่ะ
การที่อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะมีคำสั่งลงโทษปลดผู้ฟ้องคดีออกจากราชการและคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม ได้มีคำวินิจฉัยยกอุทธรณ์นั้นนะคะ
ค่ะ
ศาลปกครองสูงสุดเห็นว่า ชอบด้วยกฎหมายแล้วค่ะ
ค่ะ
จึงมีคำพิพากษายกฟ้องค่ะคุณเบิร์ตค่ะ
ค่ะ
ทั้งนี้นะคะคดีที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะคะนำมาจากคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคดีฟอร์ฟันที่
ค่ะ
สี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ค่ะสุดท้ายแล้วค่ะคุณพินทิพย์คะอยากจะฝากอะไรเป็นข้อคิดอุทาหรณ์เกี่ยวกับคดีที่เราคุยกันในวันนี้ไหมคะ
ค่ะคดีนี้นะคะคุณเบิร์ต
ค่ะ
ก็มีอุทาหรณ์สำหรับข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะดำรงตำแหน่งใดก็ตามนะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องครองตนและประพฤติปฏิบัติตน ให้อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายและระเบียบแห่งการเป็นข้าราชการที่ดีค่ะ
ค่ะ
ประพฤติตนให้เป็นที่เชื่อถือศรัทธาของประชาชน
อืม
ไม่กระทำการใดๆที่อาจจะนำมาซึ่งความเสื่อมเสีย
ค่ะ
แห่งตำแหน่งหน้าที่ราชการดังเช่นการกระทำหรือพฤติกรรมอันไม่สมควรในทางเพศ
ค่ะ
ซึ่งแม้บางกรณีนะคะ
ค่ะ
จะไม่ถูกลงโทษทางอาญาแต่ก็ถือเป็นผู้ประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง
อืม ค่ะ
อันเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ที่อาจได้รับโทษทางวินัยถึงขั้น ปลดออกหรือไล่ออกจากราชการได้ค่ะคุณเบิร์ต
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะคุณพิณทิพย์ จิตต์พิพัฒน์นะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะคุณพิณทิพย์
ขอบคุณค่ะคุณเบิร์ตและขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะที่ได้ฟังมาทั้งหมดในวันนี้ค่ะหากคุณผู้ฟังต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลังค่ะสามารถเข้าไปรับฟังได้นะคะทาง Facebook หรือว่าพอดแคสต์ค่ะชื่อสำนักงานศาลปกครองหรือทางเว็บไซต์ค่ะของสมาคมสื่อช่อสะอาด ดับเบิลยู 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 ดอท ช่อสะอาด ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะและถ้าหากคุณผู้ฟังนะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองหรือคดีปกครองค่ะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่สายด่วนศาลปกครองหนึ่งสามห้าห้านะคะและท้ายนี้ต้องขอขอบคุณค่ะสมาคมสื่อช่อสะอาดที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศในวันนี้ค่ะพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันพรณภาบุญยฤทธิ์นะคะต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนขุดลำห้วยไม่รอบคอบ น้ำกัดเซาะที่ดินพังทลาย ใครต้องรับผิด คดีปกครองเรื่องนี้เป็นเรื่องของนายแหลม เกษตรกรคนหนึ่งที่ทำนาอยู่ในที่ดินแปลงหนึ่ง ต่อมาเทศบาลตำบลได้ดำเนินโครงการขุดลอกห้วยลำพะยังตอนล่าง โดยได้มีการตัดต้นไม้ที่อยู่บนคันดินริมห้วยเดิมออกจนหมด แล้วนำดินในลำห้วย ซึ่งมีลักษณะเป็นดินทราย ขึ้นมาทำเป็นคันดินแทน เมื่อถึงฤดูน้ำหลาก น้ำที่มีปริมาณมาก ได้พัดคันห้วยพัง และพัดดินทรายไปทับถมต้นข้าวในนาข้าวของนายแหลมเสียหาย นายแหลมได้มีหนังสือขอให้เทศบาลตำบลไปซ่อมแซม แต่ถูกเพิกเฉย จึงนำคดีมาฟ้อง ขอให้ศาลสั่งให้เทศบาลตำบล ซ่อมแซมคันดินดังกล่าว ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า โครงการขุดลอกห้วยลำพะยัง แม้จะเป็นโครงการที่ดี และมุ่งประสงค์จะดำเนินการเป็นประโยชน์แก่ประชาชนโดยรวม แต่การใช้แบบก่อสร้างโดยไม่คำนึงถึงภูมิลักษณะของที่ดิน ที่นายแหลมหรือประชาชนโดยทั่วไปทำประโยชน์อยู่ก่อนในบริเวณใกล้เคียงลำห้วยดังกล่าว ย่อมก่อปัญหาขึ้นได้ใหม่ทุกครั้งเมื่อถึงฤดูน้ำหลาก อันเป็นผลมาจากการไม่ประเมินผลกระทบอย่างรอบด้านก่อนการดำเนินโครงการ และเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลไม่ได้ใช้ความระมัดระวังในการออกแบบและดำเนินการก่อสร้าง เป็นเหตุให้ในฤดูน้ำหลาก กระแสน้ำที่มีปริมาณมาก ไหลผ่านที่ดินที่นายแหลมทำประโยชน์เป็นนาข้าว ซึ่งเป็นช่วงโค้งน้ำกัดเซาะตลิ่ง และที่ดินที่นายแหลมทำประโยชน์พังทลายลง รวมทั้งคันดินก็พังลงเช่นกัน พฤติการแห่งคดีฟังได้ว่าเทศบาลตำบลกระทำละเมิดก่อให้เกิดความเสียหายแก่นายแหลมมาโดยตลอดจึงต้องรับผิดตามอำนาจหน้าที่ที่ต้องดำเนินการบำรุงรักษาทางน้ำอันหมายถึงการซ่อมหรือเสริมแนวคันดินให้มีความแข็งแรงมั่นคงเพื่อให้นายแหลมสามารถทำประโยชน์ในที่นาได้ดังเดิมเช่นก่อนมีโครงการขุดลอกโดยไม่ให้น้ำกัดเซาะคันดินพังทลายและไหลบ่าเข้าทำลายนาข้าวเสียหายอีกในฤดูทำนาทุกปีต่อไป พิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีดำเนินการทำคันดินที่สามารถป้องกันน้ำในฤดูน้ำหลากจากห้วยลำพะยังไม่ให้กัดเซาะตลิ่งพังทลายและไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมนาข้าวของนายแหลมอีกต่อไปโดยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับแต่วันที่คำพิพากษาถึงที่สุด ศาลปกครองของประชาชน ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จี โอ ดอท ที เอช
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอน สั่งพักการเรียน เพราะขู่ฆ่าคุณครู ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ คดีปกครองเรื่องนี้เด็กชายนนกุล ซึ่งเป็นนักเรียนที่ถูกผู้อำนวยการโรงเรียนมีหนังสือถึงผู้แทนโดยชอบธรรม แจ้งให้ทราบว่าเด็กชายนนกุลได้เขียนข้อความขู่ฆ่าครูใหญ่และรองครูใหญ่ จึงขอให้พักการเรียน โดยทางโรงเรียนไม่อนุญาตให้มาเรียน จนกว่าจะได้รับผลการประเมินจากทีมจิตแพทย์ ว่าเด็กชายนนกุลจะไม่เป็นอันตรายต่อตนเองและผู้อื่นในโรงเรียน ผู้แทนโดยชอบธรรมของเด็กชายนนกุลก็ได้ร้องเรียนเพื่อขอความเป็นธรรมอยู่หลายครั้ง แต่ผู้อำนวยการโรงเรียนก็ไม่เพิกถอนคำสั่งพักการเรียน จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าการมีคำสั่งพักการเรียนผู้ฟ้องคดีเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินการตามขั้นตอนและวิธีการในการเยียวยาแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของผู้ฟ้องคดี ซึ่งก่อนหน้านี้โรงเรียนก็ได้ให้ความช่วยเหลือ โดยให้ผู้ฟ้องคดีเข้ารับคำแนะนำปรึกษาจากครูแนะแนวอย่างต่อเนื่องแล้ว แต่สภาพปัญหายังคงมีอยู่ จึงจำเป็นต้องให้ผู้ฟ้องคดีได้รับการตรวจและประเมินสุขภาพทางจิตจากจิตแพทย์ เพื่อให้การช่วยเหลือได้อย่างตรงกับสภาพปัญหาของผู้ฟ้องคดี ปัญหาด้านสุขภาพจิตของผู้ฟ้องคดี อาจส่งผลกระทบต่อนักเรียนในชั้นเรียน รวมถึงความปลอดภัยในโรงเรียน อีกทั้งภายหลังจากมีคำสั่งพักการเรียนผู้ฟ้องคดีแล้ว ผู้ถูกฟ้องคดีก็ได้มีการดำเนินการหลายประการ ที่แสดงถึงความพยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งการจัดประชุมคณาจารย์กับผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้ฟ้องคดี พร้อมด้วยผู้แทนจากกระทรวงศึกษาธิการ และผู้แทนจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หาวิธีการในการจัดการความเสี่ยงและการพาผู้ฟ้องคดีเข้าสู่ห้องเรียนเพื่อความปลอดภัยในโรงเรียน รวมถึงการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อการดูแลและการประเมินในกรณีนี้ตลอดจนการจัดโปรแกรมพิเศษให้ผู้ฟ้องคดีเรียนและจัดครูไปสอนเป็นกรณีพิเศษพฤติกรรมเหล่านี้ทำให้เห็นได้ว่าการที่ผู้ถูกฟ้องคดีมีคำสั่งพักการเรียนผู้ฟ้องคดีเป็นไปโดยมีเจตนาเพื่อให้การช่วยเหลือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งจะเป็นผลดีทั้งต่อผู้ฟ้องคดีเองและบุตรของผู้ปกครองคนอื่นมากกว่าจะใช้วิธีการดังกล่าวเพื่อเป็นการลงโทษตามข้อ สี่ ของระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการลงโทษนักเรียนและนักศึกษาพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อไม่เป็นมาตรการลงโทษกรณีนี้ก็ต้องถือว่าการที่ผู้ถูกฟ้องคดีมีคำสั่งพักการเรียนผู้ฟ้องคดีดังกล่าวไม่เป็นการลงโทษที่ขัดต่อกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องพิพากษายกฟ้อง ศาลปกครองของประชาชน ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ท ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการศาลปกครองพบประชาชนส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องราวกฎหมายปกครองที่น่าสนใจทุกความเคลื่อนไหวของคดีปกครองที่ชวนติดตามทุกความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองหาคำตอบได้ในรายการศาลปกครองพบประชาชน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ